ไอ้จิมมี่นายทำอะไรอยู่วะช่วยฉันถ่ายคลิปหน่อยเด้ อย่างแรกประสานมือนะ ทำตามเลย แล้วก็คว่ำมือ มองแป้งหลังแล้วก็ยกเท้าขึ้นเอามึงเป็นกระเทยเลยจิมมี่นี่มึงล้อเลียนกูไอ้สัส คือบางทีเราก็ควรจริงจังให้แบบคนดูเห็นฝีมือของเราบ้างนะ
เนี่ยเขาก็บอกอยู่เมดูแม่ง23
มึงมาโดต้าในแถวนี้
อันนี้มาจากไหน
มั่วเลยไอ้บอยมันอยากได้นิวจีนนะถอดให้มันดิถอดชุดนิวจีน
ผมไม่ชุดทหาร
เฮ้ยพวกมึงแต่ว่าชุดกูน่ะมีหางนะกูเป็นสาย furry อ่ะมีอารมณ์ทางเพศกับสัตว์ สนใจ
ระวังผมหอน
furry อ่ะที่แปลว่าเรือ
เอ้ยเอาไหนเนี่ยลงไหนเนี่ย
เรือ
เรือ
ขอลงตามกูได้ไหม
ได้
ตรงนี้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 
ตรงกองหินนั่นเลยใช่ไหมไอ้
กองหินเลยกองหินคือถ้ามึงไม่สะดวกมึงก็ลง
กูสะดวก
ไอ้หลังคาบนหลังคาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่บนดิใต้ ห้ามลงบนหลังคาโอเคป่ะห้ามทิ้งเพื่อน
ได้ใครทิ้งเพื่อนเป็นไร
เป็นเกย์ใครไม่ลงดาดฟ้าเป็นเกย์พวกเกย์นะ
พูดเองนะ เฮ้ย
อ้าวมีคนลงด้วย
อ้าวแล้วตรงกองหินนั่นไอ้บอยมึงลงไหนอะโกดังมึงมีคนนะกูบอกให้
มีคน3คนเลยไปแล้วเข้าไปแล้วด้วย
เฮ้ยปืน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 
ใครขึ้นหลังคาเมื่อกี้เห็นแบบ
กูได้ปืน ชิบหาย เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยหน่อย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 
กูไม่มีปืน
เตรียมกูมาละ เตรียมกูมาละ
โอ้ยเฮียกูยังรอ
ฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมด
กูยังรอ
ฆ่ามันให้หมด
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
ตรงกู เฮ้ยตรงกูตรงกูตัวหนึ่งตรงกูตัวหนึ่งตรงกูตัวหนึ่งมึงได้ยินไหม
พวกกูยึดพวกกูยึด
ไอ้ควายเอ้ยกูเซ็งแม่งจริงว่ะ ตรงกูตัวหนึ่งไอ้บอยมีนะ
พวกกูยึดพวกกูยึดพวกกูยึด
ต้องอย่างนี้ค่อยพูดดิเว้ยอยู่ก็พูด เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพวกกูยึดพวกกูยึด
เหี้ยโคตรเซ็งอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำมันเซ็งจริงๆมันปลอดภัยตั้งแต่แรกแล้วตรงเนี้ยควรจะลงเว้ย
แม่งบอกพวกกูยึดไอ้เหี้ยมันวิ่งสวนหน้ากูพร้อมปืนเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโคตรเซ็ง
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
กูโคตรเซ็งเลย
แม่งกูก็กลับมาช่วยมึงบอกวะ
คือถ้ามันยิงกูไปแล้วมันซ้ำกูไปเลย
แม่งกูจะรอดูในคลิปมึงนะถ้ากูวิ่งผ่านไปจริงนะ
ไม่ใช่หมายถึงมัน
อ๋อนึกว่ากูเหี้ยแม่งเมื่อกี้มึงว่า
อันนี้ก็หลอนตัวแบบมั่วไปหมดเลยมึงอ่ะว่ามึงหลอนกับกูแล้ว
เรายึดไหมเรายึดป่ะ
เรายึดโอเคเรายึด
พวกกูยึด
สวยพี่
คุยอะไรกัน
แม่งมึงดูมันคอแข็งใส่พี่ไปเกตแม่ง
ใครคอแข็งยี่อะไรวะ
แม่งอย่างกับพี่ทำ
อะไรคือคอแข็งวะไอ้สัส
แม่งเถียงกูคอเป็นเอ็นอะ
คอ
คอเอ็นอะไรมันวิ่งผ่านกูแบบเต็มหน้ากล้องอ่ะมึงจะให้กูพูดไงอ่ะฮัลโหล
ไม่ก็กูบอกว่าพวกกูยึดพวกกูยึดไงมึงก็บอกว่าเอ้ยพวกกูยึดอะไรมันวิ่งผ่านกูไปเนี่ยแม่งก็คิดว่าแบบกูเนี่ยแม่งวิ่งผ่านมึงไปเว้ยมันพูดแบบ
อะไร
มันจะเอากูอะ
กูว่ามึงไงมึงมีปัญหากูแล้วพี่มึงแบบฟังแบบคำคนไม่เข้าใจอ่ะก็มึงพูดว่ามึงยึดแต่ไอ้เหี้ยแต่กูบอกว่ามันยังไม่ยึดแต่กูมึง
ก็กูกลับมาแล้วกูมาช่วยมึงเปล่ากูมาช่วยมึงเปล่า
ก็มึงพูดผิดว่ามันยังไม่ยึดเข้าใจเปล่า เฮ้ยเต็งว่ะ
แม่งกูดูเมดูซ่ากูดีกว่า
ดูแม่ง
ไปยึดบ้านเก่าเรา
ฮะ
จะไปยึดอีกแล้ว
จะไปอีกแล้วเหรอ
โคตรเซ็งเลย กูเหนื่อย
เขาขี้ยึดอะตอนนั้น
ไอ้เหี้ยมีขี้ยึดเลย
แล้วกูได้รถแล้วไง
ไอ้เหี้ยโคตรยึดเลย ไอ้บอยนี่ปะคอมเพนมีเพียบเลยเอาไหม
เอา
ไป เฮ้ยไปเกต skin น่ารักอ่ะ
เอามาท่านเอามาท่าน
skin พิกเซลของผม
บอยมีลูกเขียวปะ
มี
ข้างบนหน้ากระโปรงมันเขียนด้วย
มีหมวกไหมมีหมวกไหมมีหมวกไหม
หมวกไม่มีว่ะไอ้นี่วันนี้มีหมวกเจม
เฮ้ยมีเอาหมวกกูไปหมวกสามไปไม่
คุยแล้วไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วเหี้ยไม่
เอ้า
ไม่คุยไม่คุย
เก็บดิ
ไหนหมวกสาม
แม่ง
แม่งเอ้ย เหนื่อยว่ะ
ลัง
ไปไหน
เราไปไหนต่อเราไปไหนต่อ
ออกเลย
เฮ้ยเราไปเคฟไหมเราไปเคฟไหม
เคฟบ่เฮ้ย เครื่องบินบินผ่านนะบอยมึงคิดว่าคนจะลง
ไป TTS ไหมล่ะ
ไปTTS ดีกว่าเราไป TTS ดีกว่า
ไปไหนนะ
ไป TTS
คือบินแบบนี้ก็ลงได้ทั้งแมปเลยสัตว์ถ้าคนจะลงอ่ะ
กูไม่รู้ว่ากูไม่ผ่านหมู่บ้านที่นี่เด็ดขาด วู้
เฮ้ยกูเห็นคนตรงน่ะหินข้างหน้านั่นน่ะ หินข้างหน้านั่นน่ะ
นั่น
หลังหินปะ
นั่นคนยิงเราใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ใช่
มัน
รถมันอืดจังวะ
มันอยู่ในโคลนเลย
แม่งหน้าตายหายเลย
ไม่ไงเราจะไปไหนอะบอย
ไปไหนก็ได้จริงๆอยากไปเคฟนะมันอยู่กลางวงพอดีอะ
ได้เอาแต่มันคนลงเคฟไปเลยทำไง
ทำแบทแมนอะ
มันเคฟมันไม่ค่อยมีใครลงอะ
มีแต่เราอะ
ไปไหนไปไหน
ไปเคฟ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 ไอพีมาเคฟแล้วมึงฟังไอพีดิ
ได้เอ้ยกูลืมว่ะพี่เจมขอโทษ
แต่เมื่อกี้พี่เป็นคนพาเราลงแล้วชนะนะ
พี่เจมขอโทษ
ต้นไม้แม่งก็อยู่ของมันดี
ๆเอาแล้วมึงจะไปไหนไอ้เหี้ยกู
ก็จะไปเคฟก็ตามมึงไงไปเคฟ บ้านนี้ไหมบอย บ้านนี้ก่อนไหมนี่จะไปเคฟเลย
เจมข้างหน้าหมู่บ้านเจม
รู้
ก็มึงจะไปเมื่อไหร่จะถึงวะไอ้สัตว์
โอเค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 
โดนขึ้นบ้านไปแล้วทีมขวา
บอยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเกตเอดับเอดับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เก็บเก็บเก็บเช็ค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 พี่เช็ค คืออะไร
เฮ้ย
เหม็น
เอดับเอดับ
เฮ้ยเฮ้ยลำโบ
MG อ่ะ MG ปืนอะไรวะ
MG ปืนกลปืนกลปืนกลแล้วนะ
ในบอยในบอย
กูขอกูขอกูขอ
กูขอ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  ไหน ไหนอะกอสามอะ
แต่ไหนอยู่ข้างในอะ
เอาสามซ่อมดิเอาเก็บไปซ่อมดิเก็บไปซ่อมดิเก็บไปที่ซ่อมดิ
ไม่ใช่วันนั้นมันฟาร์มัดเหรอพี่
ไม่ใช่ MG 3 MG 3
MG กูถืออยู่
อ๋อ
ไอ้บอยเรามานี่ก่อนเรามาเคฟกันดี
เกตแม่งเราลงไม่ได้ว่ะ
ลงได้ลงได้ ไปเลย
เดี๋ยวกูหาให้เดี๋ยวกูหาให้เอาจะเอารถลงไปทำไมแล้ว
แม่ง แม็กซ์เลน
มันลำโบไม่เหรอ
ดูรถไม่เป็น
โอเคเดี๋ยวเราลงไปรถในนี้กันนะ เติมเสบียงกัน
โอ้ยตรงนี้มีแต่คุณนอฟสองอันพี่
เฮ้ย
เปลี่ยนคู่
อยากได้ยากับปืนเคาะอยากได้ปืนเคาะ
พี่พี่ลูกซองโหด
เฮ้ยโอ้
บอกละ
มันจะมีอะไร
พี่ก็ถืออันแรกหมดก็ยิงอันที่สองต่อเลย
เฮ้ยกูเจอคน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 
โอเคโอเค กูลงก่อนกูลงก่อน
กูตรงกูตรงกู
ไหนวะ
กูหลบละ
ตรงกูตรงกูตรงกู
มึงจะขึ้นมาข้างบนมาเนี่ยมึงจะขึ้นมาข้างบนมา
ข้างนอกข้างนอกกูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเขาออกไปก่อนแล้ว ไหนไม่เห็นเลยทิศ
แม่งยิงกูอยู่เนี่ยไม่
น็อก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 
เจมยิงแล้วเจมยิงแล้ว
บอทบอทบอท
เจอบอทกูเจอบอท
เออ
ไม่ใช่บอทไอ้สัส
บอทบอทโอ้โห ไอพี่มันยิงบอทว่ะแล้วเราก็แชมป์มันดิอย่างงี้แล้วบอทที่เหลือก็บอท แล้วก็แชมป์โอ้
แม่งกูไม่ได้ฆ่าคนเลยอ่ะ2 ชั่วโมงจะ3 ชั่วโมงแล้วอ่ะ
เนี่ยทุกคนดูมันยอมรับแล้วว่ามันยิงใครไม่ได้เลย
ไม่ใช่ตัวแรกอันนี้มันบอท
ได้แม่งยอมรับความจริงแล้วทุกคนนะ
มีคนขับรถมาออก
ใช่ขับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เอ้ยมอเตอร์ไซค์ระวังระวังระวัง มีคนมีคน
จริงจัง
เอ้ย
มีคนยิงกู
ไอ้เจมยิง
เจม
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
มันไม่ใช่มีแค่กูดิ
ยิงให้กูตายไปเลย
ไอ้เกต มึงก็ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ผม
ทุกคนดูดิไอ้เกตยังหวั่นไส้พีซีดอ่ะเฮ้ยตรงนู้นมีเฮลิคอปเตอร์กำลังมาด้วยบอย ดูดินู่นนู่นไกลมาก
เอ้ยมันไม่ได้มี
ชุดม้าปลาเดียวได้
อะไรวะ
มึงคือได้ชุดม้าปลาเดียวได้ว่ะ
ไอ้มาปลาเดียวได้
พี่หอนก่อนดิจะร้องได้แล้วไม่หอนร้องไม่ได้
มาปลาเดียวได้
พี่ไม่หอนพี่ร้องไม่ได้นะ
ไหนมาป้าเดียวได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
รอบ
อะไร
จะมัน
กูได้ยินเสียงรถอีกคันนึง
พี่
หอเปล่าหอเปล่า
ไม่ใช่หอรถอีกคันนึงเข้าสะพานนี้ไป
เฮ้ย
โอ้ไม่เท่เลยคนนี้
มอไซค์เปล่ามอไซค์เปล่า
ไม่ใช่มอไซค์รถสี่ล้อ
พี่จะ skin สีชมพู
ไอ้เหี้ยมึงดูเลยไอ้บอยมันจริงจังอยู่เย็ดแม่มันปวด skin สีชมพูอยู่เลยแม่งควายเอ้ย
เราไปดู skin มาปลาเดียวได้
ในมาปลาเดียวได้
เฮ้ยคนโอเค
ในไปเกตมาอยู่ตรงเนี้ย ไหนว่า skin
หมาป่าเดียวดายแม่เดี๋ยวพอดิ
เดี๋ยวเก็บตรงนี้เห็นไหมเสื้อ
บอยระวัง
เก็บหอนด้วยเบิ้
บอยระวังนะบอยระวัง
ไม่แม่งเสื้อหมาป่า
เอ้ยมึงเลิกเล่นกันดิ บอยซ้ายซ้ายซ้าย นี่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 
เอายิงเลยเหรอ
เออยิงยิงยิงกูยิงละ
เฮ้ย
โอ้ยยังมันนะเมื่อกี้
แม่งกูแม่งมันว่ะ
เอ้ยมันเอากูมันเอากูมันยิงกูมันยิงกู
แม่งไม่ช่วยกูด้วยซ้ำ
เมื่อกี้ถือว่าแชมป์แล้ว
โดนโดน
มันวิ่งมาเจมันวิ่งปะมันวิ่งปะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
นนนนนมาร์คมาร์ค
เก็บไว้เอาชุดมาด้วย
ผมเป็นหมาป่าเอาไม่ได้เอามาด้วย
กลับไปเอาไหม
หมาป่าเดี๋ยวได้
ไปเอาชุดมา
เดี๋ยวค่อยกลับไปเอาแล้วกัน
โอ้ยเจจะล่วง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 
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
เฉยๆพี่เจมส์เฉยๆไม่ต้องฮิว
อ้าวแล้ว
ทำไมกูได้ยินเสียงแบบมันอยู่คนละที่วะ
บนเขาขวา
กูใส่หูฟังกลับด้านเหรอวะ
เขาขวามือมืองา โอ้ยกูเซ็ง
อะไรวะมึงเซ็งอะไรวะ
เขาไปเป็นหมาป่าเดียวได้
กูกลับไปเอารถไปเอาชุดแม่งเลย
เฮ้ยผมขอไปเอาด้วยหมาป่าเดียวได้
อยากเห็นกูหอนเหรอวะไอ้เหี้ย
มันเหมือนแบบ มึงใส่หูฟังยี่ห้ออะไรกูอยากรู้มากเลยมันแบบมันแยกเสียงได้ชัดเจนชัดเจนนะเออมันยิงมาจากไหนใครทำอะไร
มันเป็น in-ear ถ้ามันกลับใส่กลับด้านมันมีด้านซ้ายด้านขวาถ้ามันใส่กลับด้านคือมันเจ๊งเลยนะเว้ย
อ่ะ
ก็กูใส่กลับด้านอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
อีกตัวนึงยังอยู่บนเขานู่นบอย โอ้ย
ไม่ตัวริมน้ำไปไหนแล้วตัวริมน้ำอ่ะ
สอนควายกินหญ้าเอ้า
ตรงไหนวะ
ริมน้ำหายไปแล้วบอยมาป้า
เก็บทิ้งไว้ตรงกล่องใช่ไหม
เจอตรงกล่อง
ทุกคนดูดิคือแบบ
เดี๋ยวพี่เก็บให้
กูรับกระสุนแทนพวกมันอ่ะแต่พวกมันแบบไปหาชุดมาป้าเดียวได้อ่ะ
มาป้าเดียวได้
มาป้าเดียวได้
เอา
กูขอร้องแหละ
เฮ้ยวงบีบแล้วเฮ้ย
มึงเลิกเอาชุดดิ
มาป้าเดียวได้ก็มันไปพี่
แม่งถอดฮูดแล้วกูใส่ฮูดเลย
เย้
มันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ไม่รู้ มันยิงกูอยู่เนี่ยมันยิกตูดกูอยู่เนี่ย
ล้มไอ้สัตว์
ไปพวกมึงมาป้าเดี๋ยวได้
ระวังพี่บีกระโดดกัดคอนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้คน
ใครจะไปรู้ว่าแม่งมามุมนั้นวะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจริงๆบอยแม่งอุบัติเหตุ
ไอ้เบเกนพี่ชุบไอ้เบเกนพี่ชุบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันข้างนอกมันข้างนอก
มันโยนของไว้เห็นไหมล่ะ
แม่งเอ้ย
เกือบมาป้าเดี๋ยวได้
เราต้องข้ามสะพานนะ
แม่งวิ่งตัดหน้ากูแล้วกูพอดีเอ้ย
ไม่กูวิ่งมาดีๆเลยเว้ย
อยู่ดีๆอยู่ดีเอาแล้วมึงไม่ขับมอไซค์เรา
เอ้าเฮียแล้วมอไซค์กูจอดอยู่ไหน
ไป
ไป
โอ้แม่งเอ้ย
เดี๋ยวพี่พีกระโดดกัดคอ
กูกระโดดกัดคอ
มึงจะขำทำไมวะ
ไอ้เกแท็ก
มึงน่าภูมิใจตรงไหนวะเนี่ย ทุกคนดูดิ ไปไหนดิอุ้ย
โอ้ยใครมันยิง
ไปไหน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 
จอดแถวนี้ว่าเจมส์จอดแถวนี้จอดแถวนี้เจมส์จอดแถวนี้แล้ววิ่งเอา
จอดไม่จอดไม่จอดไม่จอดมันยิงอยู่มันยิงอยู่
เอ้ยเมื่อกี้เราหมุนแบบสี่
ตรงนี้ปะ
จอดแถวนี้แล้ววิ่งเอาเจมส์เดี๋ยวไม่ได้สู้
รอบอะไปเกต เอ้ย achievement พวกกูเสร็จแล้วอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มึงเลิกหมาป่าเดียวดายสักทีไอ้สัส
มึงหันมาดูกูซะก่อนเดี๋ยวกูก็งับคอเขาให้
ไหนไหนไหน ไหน ยังเคี้ยวหมูป่าเว้ยหมาป่าเดียวได้อะไรเนาะ อ๋อหมาอยู่ข้างหลังอ๋อไอ้แรกแรกกูปะ
มึงหอนก่อนดิ
อ้าว
ใครยิง
อะไรไง
มันหอนแล้วไปเก็บ
กูอ้าวนะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยแล้วไม่เก็บตำเหี้ยอะไรกูสายโยนให้
ป่าเดียวได้
ลองเลยพี่เจม
แต่กูมีเฟอร์รี่นะพี่เอาเปล่ากูมีหางกูมีหาง
อ้าวเนี่ย
ยิงอะไรกันวะ
หลังล่าง
โฟกัสเกมก่อนโฟกัสเกม
มึงต้องเจม
เฮ้ยดู
เจมมึงถอดหมวกออก
ได้
แล้วมึงก็จะบู๊
ไอ้บู มาป้าเดี๋ยวได้
ลองเลยพี่ ตอนนี้จะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายลองเลย
เหี้ยคลิปอะไรวะเนี่ยกูเดี๋ยวกูกระโดดกัดคอเลย ตอนได้แชมป์ที่คนควายเลย
บ้านนี้มีคน
ได้เลย
ไอ้มึงกันซ้ายก่อนไหม
มนุษย์หมาป่าเป็นเพื่อนพวกกูอะชนะละ
กันซ้ายก่อนไหมทุกคน
เฮ้ยแต่มุมเรามุมแชมป์นะ
โอ้มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวงบอด
มันชีบอดมันอยู่ในบ้านเว้ย
ยิงแนวข้างล่างเลย
ใช่อยู่ไหนวะ
ข้างล่างอะได้ยินเสียงจากข้างล่างอะ
น่าจะดอกน่าจะต้นไม้บังอยู่
แล้วไม่คิดจะดูหลังอะไรนี่อะไรอย่างงี้เลย
ผมดูซ้าย
มันคิดว่ามันเจ๋งอะ แต่กูเจ๋งกว่า
เดี๋ยวลงไปพี่ลงไปมีคนข้างล่างเต็มเลยพี่
พี่กูขอโทษว่ะ
ตรงนี้ตีหนึ่งตรงนี้ตีหนึ่ง
แม่งไม่ทันแล้ว เฮ้ยปืนอะไรวะ
เฮ้ย
มันปืน
ไม่โคตรรัวเลย
เนี่ยปืนกระด้ำเหรอ
คนสะพานสะพานสะพาน โดน
เฮียโหดจังอะ
มันรับปรับไฟเลยด้วย
เอาแล้วกูซ้ำศพอ่ะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยบอลลงไปในกระต๊อบในกระต๊อบมักฟ้ามักฟ้ามักฟ้าอยู่ในมักฟ้า
มักฟ้า โอเค
มักที่บอยมักอ่ะ
แสดงว่าเราพวกเราเป็นฝูงหมา
เต็มเลยเต็มเลยมันอยู่ในนั้นเต็มเลย
โอเคโอเคหมาป่าเดี๋ยวได้
ต้องหอน
แบบหมดเลย3ตัวอะไรนั่น
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยโอ้โหวงเราไปก่อนบ้านเราไปก่อนวะ
ฝั่งซ้ายผมไม่เห็นใครเลย
โอเคโอเค
พยายามมอง
มันอยู่ในกระต๊อบอยู่ในกระต๊อบ3ตัวเลย
ระวังก้อนหินซ้ายนะผมไม่รู้ว่ามีป่ะ
ได้เลยไม่มีหรอก
ระวัง
แม่งคนเราเยอะกว่านะเว้ยเรา4คนมัน3เอง
เดี๋ยวก็หมด
แต่มันมาป่าตั้ง2ตัว
หมาป่าต้องมีตัวเดียวเว้ยไม่งั้นมันจะไม่เดียวได้
ต้องเป็นเดียวได้งั้นกูเล่นคนเดียวเลยนะ
เล่นคนเดียวเลยไม่มีหลังหินดูแล้วไม่มี อยู่ในกระต๊อบนั่นแหละมันอยู่ในกระต๊อบนั่นแหละ
อุ้ย
มันยิงใคร
ยิงกู
มันอยู่ในกระต๊อบอยู่ในกระต๊อบ
กระต๊อบมันโผล่มาจากหน้าต่างขวาไอ้ซ้ายมือมึงมีนะบอยซ้ายมือมีตี้วิ่ง
ไหนวะ อุ้ย มันยิงไม่โดนกูมันยิงไม่โดนกูมันยิงไม่โดนกู
ดู
ไปเก็บมีคน
ไก่ตาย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 เลื่อนนิดเดียวตรงหลังต้นไม้
ลง
เฮ้ย
จุบตรงนี้
หมาป่าเลย
ตอบได้ปะอยู่หลัง
มียาให้ผมไหม
มี
มันน็อกมันได้ใช่ไหมมันน็อกมันได้ไหม
เดี๋ยวพี่ปาระเบิดก่อนนะ
เดี๋ยวมาช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวมาช่วยเพื่อนหน่อย
กูไปแล้วมั้ง
ไปช่วยเพื่อน
พวกนี้ไว้ใจไม่ได้หรอก โดยเฉพาะไอ้หมาป่าเดี๋ยวได้
ปั๊ม อันนี้ไป
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อันนี้ไปยาวแล้ว
มันไม่ตาย
เรายังไงเราก็ชนะตอนนี้
มันคลานไปหาเพื่อนปะไปเก็บไม่แน่ใจ
ไม่อยู่หลังต้นไม้
easy win
หลังต้นไม้
กูฆ่ามาแล้วกูฆ่ามาแล้ว
อ้าวซ้ำศพเลย เขาจะออกว่า
จะซ้ำศพทำไม มึงโกรธอะไรไปขนาด
ดูซ้ายกูด้วยนะดูซ้ายกูด้วยนะ
กูฝูงหมาป่า หมาป่าเดียวดาย หมาป่าฝูง
ในบ้านตายในบ้านตายในบ้านตาย
โอเคโอเคเอ้ยเอาเหลือตัวเดียวดิอย่างเงี้ย
เหลือคนเดียวนะเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
อ้าวงี้ลุมนี่ลุมหอนใส่มันเปล่า
ท้าตีไหม
เฮ้ยหอนใส่มันเป้าหอนใส่มันเป้า
ไปหอนใส่มันอ่ะ
เปิดไหม
กูเจอ
เปิดไหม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 
หอน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หินก้อนนี้หินก้อนนี้เอ้ยหินก้อนข้างหน้านี้
ก้อนไหนไม่เห็นมี
นี่มันปาไปแล้วหินขวามือแถวนี้
เฮ้ยยิง
บู เห็นแล้วก็มาขวามาขวา
เอ้ยอย่าเพิ่งออกมาได้ยิ่งออกให้กดดันกดดันมันกดดันมันที
เราวงบีบเราวงบีบวงบีบ
ไอ้กูแสงใส่มันนะกูแสงใส่มันกดดันกดดัน
ถือกระทะไปตีมันถือกระทะไปตีมัน ถือกระทะไปตีมันบู๊
ไม่ไหวไม่ไหว
บู๊
ให้กูยิงมันเลยป่ะให้กูยิงมันเลยป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่คอนเทนต์
อยู่นอกวงอยู่นอกวง
ลุมหอนได้มัน
มันตายเอง
เฮ้ยแต่ หมาป่าต้องมีตัวเดียวนี่หว่า
เฮ้ยยิงหัวแม่มา ไว้ดูมันโยนเกมนะดูเพื่อนมึงนะดูเพื่อนมึง
หมาป่ามีตัวเดียว
โยนเกมไอ้สัสแม่งไม่อยากให้กูฆ่าด้วย
หมาป่ามีตัวเดียว
เนี่ยแล้วบอกกูไม่โฟกัสเกม
บู ปีหอนดิหมาป่าเดียวได้
ปัญหาคือชนะด้วย
แม่งกูตั้งใจเล่น3 นาทีสุดท้ายของเกม
คือไม่มีช็อตหนึ่งที่แบบกูจริงจังไอ้บอยอยู่แล้วแบบแม่งบอกว่าตรงนี้มี skin สีชมพูอ่ะเหี้ยกูจำได้ดีกูเลิกตั้งใจเล่นเลยตรงนี้โอ้โหนี่ไง skin ชมพู เยี่ยวกูจะแตกเลยตอนนั้นนะกูเลิกจริงจังไอ้บอยเลยโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในคลิป PUBG กับแก๊งปัญญาอ่อนของพวกเรานะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากช่วยกันแชร์ด้วยก็ได้จะขอบคุณมากๆนะครับกดไลค์แล้วแบบขอให้แฟนรักแฟนหลงเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับในเกม PUBG แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับฤดูหนาวแล้วนะครับก็อย่าลืมห่มผ้าหนาๆตอนนอนนะครับหรือว่าใส่เสื้อผ้ากันหนาวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ